มหาศึกล้างพิภพ Swallowed Star
ตอนที่แปดร้อยแปดสิบห้า เรือสำรวจหอคอยแห่งดวงดาว หลัวเฟิงมองไปยังหยดน้ำที่ลอยอยู่ในอวกาศที่ไม่มีที่สิ้นสุดราวกับว่าเขามองเห็นอนาคตของผู้แกร่งกล้าที่มีสายเลือดแห่งปฐพีปรากฏตัวขึ้นเป็นจำนวนมากภายใต้การนำของเขาชื่อเสียงของสายเลือดแห่งปฐพีจะแพร่กระจายไปเป็นวงกว้างกลายเป็นกลุ่มคนที่ทรงพลังท่ามกลางเผ่าพันธุ์นับล้านในเอกภพอันกว้างใหญ่เป็นหนึ่งในมหาอำนาจที่น่าจับตามอง สิ่งปลูกสร้างที่ตั้งตระหง่านจากพื้นดินรากฐานของมันจะเป็นตัวกำหนดว่าจะสร้างเป็นตึกระฟ้าได้หรือไม่ ตอนนี้เรามีรากฐานที่มั่นคงสามารถสร้างตึกระฟ้าได้แล้ว ทุกอย่างต่อจากนี้มันขึ้นอยู่กับความพยายามของเราเอง หลัวเฟิงพึมพำกับตัวเองเบาๆผู้ที่มีทรัพยากรมากขนาดนี้ต่อให้ทอดตาทั่วทั้งเอกภพคงมีไม่กี่คนที่จะมีมากเท่าเขา เผ่าพันธุ์มนุษย์และเผ่าพันธุ์ที่ยอมจำนนอยู่ภายใต้การปกครองมีผู้แกร่งกล้ามากมาย ไม่มีทางที่นักรบระดับผู้ครองดาวจะได้ครอบครองสมบัติมูลค่ามหาศาลเช่นนี้ได้เลย ต่อให้มีความสามารถมากเพียงใดก็เป็นไปไม่ได้ ทว่าชายชราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังต่างเผ่าพันธุ์เป็นหมาป่าเดียวดายที่พเนจรไปทั่วจักรวาลเพียงลำพังเขาจึงไม่จำเป็นต้องคิดมากเกี่ยวกับผู้อื่น เห็นได้ชัดว่าระดับความมั่งคั่งและความแข็งแกร่งที่สั่งสมมาของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดเลย ดังนั้นการที่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสิ่งมีชีวิตเช่นนี้แม้แต่ระดับปรมาจารย์จักรวาลเองก็ยังต้องแหงนหน้ามองด้วยความอิจฉา หลัวเฟิง ชายชราที่สูงตระหง่านชี้ไปยังหยดน้ำที่ลอยอยู่รอบๆอย่างช้าๆมีจิตวิญญาณพลทหารหนึ่งล้านดวงจิตวิญญาณแม่ทัพหนึ่งแสนดวงจิตวิญญาณราชาหนึ่งหมื่นดวงและจิตวิญญาณจักรพรรดิหนึ่งพันดวง พวกมันต้องการพลังวิญญาณคล้ายกับชุดเกราะของเผ่าเหยียนเฉินที่ต้องการพลังงานพันธุกรรมส่งผลให้ร่างกายต้องแบกภาระหนักในการใช้งาน สำหรับจิตวิญญาณพลทหารนี้มนุษย์ในระดับผู้ครองดาวขั้นสุดเท่านั้นจึงจะสามารถแบกรับมันไว้ได้ จิตวิญญาณแม่ทัพต้องการความแข็งแกร่งของผู้ครองดาวหนึ่งร้อยเท่า จิตวิญญาณราชาต้องการความแข็งแกร่งของผู้ครองดาวหนึ่งหมื่นเท่า ส่วนจิตวิญญาณจักรพรรดิต้องการความแข็งแกร่งของผู้ครองดาวหนึ่งล้านเท่าจึงจะสามารถแบกรับมันไว้ได้ พูดถึงตรงนี้เขาหันมองกลับมาที่หลัวเฟิงและเอ่ยต่อว่า ถึงแม้เจ้าจะเป็นเพียงแค่ผู้ครองดาวขั้นสุดทว่าเจ้ามีเทคนิคที่ช่วยเพิ่มขอบเขตพลังวิญญาณให้สูงขึ้น ในแง่ของพลังจิตและจิตสำนึกเจ้าได้เคยสืบทอดมรดกเคยผ่านบททดสอบชีวิตและความตายมาแล้ว เวลานี้บางทีเจ้าอาจจะยังอ่อนแอคล้ายกับตัวตนอมตะอยู่บ้างแต่ในแง่ของพลังวิญญาณแม้แต่ระดับอัศวินบางคนยังเทียบเจ้าไม่ได้เลยด้วยซ้ำการจดจำผู้เป็นนายของหอคอยดวงดาวนั้นมีความพิเศษมาก ยิ่งจิตวิญญาณมีความแข็งแกร่งมากเพียงใดการผสานรวมไข่มุกคริสตัลเข้ากับจิตวิญญาณก็ยิ่งมีความเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้น ย้อนกลับไปเมื่อครั้งอดีตในตอนที่ชายชรามีนักรบกลุ่มใหญ่ให้ทดลองเขามีอัศวินสองสามคนเข้ารับการทดสอบ ผู้ที่สามารถเป็นอัศวินได้นั้นจะต้องมีจิตวิญญาณที่แกร่งกล้ามีพลังที่มหาศาลและเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริงกระนั้นพวกเขาต้องจบชีวิตลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากพวกเขามิอาจอดทนแบกรับความเจ็บปวดไว้ได้เลยแม้แต่น้อย ส่วนผู้ครองดาวและตัวตนอมตะล้วนมีจิตวิญญาณที่อ่อนแอกว่า ดังนั้นความสามารถในการอดทนแบกรับความเจ็บปวดจึงน้อยลงตามธรรมชาติถึงแม้พวกเขาจะอดทนได้บ้างเล็กน้อยทว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องจบชีวิตลงเช่นกัน เพราะเหตุนี้นับจากนั้นเป็นต้นมาเขาจึงกำหนดให้ผู้ทดสอบเป็นผู้ครองดาวหรือตัวตนอมตะเท่านั้น และที่หลัวเฟิงสามารถทำสำเร็จได้นั่นเป็นเพราะเขามีสติและเจตจำนงที่กล้าแกร่งดั่งฟ้าประทานเป็นทุนเดิมซ้ำยังได้รับการขัดเกลาและพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอด หกพัน ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากผ่าน สามพันสองร้อย ปีไปได้ สติและเจตจำนงของเขามีความแข็งแกร่งยิ่งกว่าระดับอัศวินเสียอีก วิญญาณทำหน้าที่เป็นพลทหารจิตสำนึกเป็นแม่ทัพโดยมีสติและเจตจำนงเป็นผู้บัญชาการ ยิ่งสติและเจตจำนงแข็งแกร่งมากเพียงใดเจ้าก็จะสามารถปลดปล่อยพลังออกมาได้มากเท่านั้น ถึงแม้เจ้าจะเป็นผู้ครองดาวแต่ด้วยขอบเขตพลังวิญญาณที่เพิ่มขึ้นสามสิบสองเท่าเต็มที่แล้วเจ้าจะสามารถใช้งานจิตวิญญาณแม่ทัพได้เพียงเท่านั้น ชายชราสูงตระหง่านเผยท่าทีจริงจังและกล่าวต่อว่า เจ้ารับวิญญาณแม่ทัพไปสองดวงดวงหนึ่งสำหรับร่างมนุษย์ของเจ้าและอีกดวงหนึ่งสำหรับสัตว์ประหลาดเขาทองเมื่อข้าจัดการทุกอย่างเรียบร้อยเมื่อนั้นเจ้าจะสามารถใช้มันได้ ครับหลัวเฟิงกล่าวด้วยความเคารพ ชายชราสะบัดมือเบาๆจิตวิญญาณทั้งสองดวงก็ถูกบรรจุไว้ในวงแหวนโลกของหลัวเฟิงแล้ว ท่านอาจารย์จิตวิญญาณพลทหารและจิตวิญญาณแม่ทัพที่เหลือหลัวเฟิงลังเลเล็กน้อย ราวกับจะรู้ว่าหลัวเฟิงจะพูดอะไรปู่ตี่ที่อยู่ข้างๆจึงเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม ศิษย์น้องสามสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งพิเศษ พลังของพวกมันแข็งแกร่งพอๆกับสมบัติที่แท้จริงดังนั้นระหว่างที่เจ้าเริ่มบ่มเพาะนักรบสายเลือดแห่งปฐพีข้าคิดว่าทางที่ดีควรปล่อยพวกมันเอาไว้ที่นี่จะปลอดภัยที่สุด หลัวเฟิงพยักหน้าและมองไปที่หยดน้ำสีสีจำนวนนับไม่ถ้วนเหล่านี้ที่เป็นสิ่งสนับสนุนนักรบสายเลือดแห่งปฐพีในอนาคต ตามข้ามาข้าจะพาไปชมให้ทั่วหอคอย ชายชราชี้นิ้วออกไปข้างหน้าและอากาศเริ่มควบแน่นเข้าด้วยกันก่อตัวขึ้นกลายเป็นเรือขนาดความยาวกว่าสิบกิโลเมตรที่สวยงาม หลังจากนั้นเขากระโดดนำขึ้นไปนั่งขัดสมาธิลงบนพื้นเรือ เนื่องจากเขาสูงมากกว่าเก้าร้อยเมตรเมื่อเขานั่งในเรือที่ยาวกว่าสิบกิโลเมตรลำนี้มันจึงแลดูคล้ายกับคนปกติที่นั่งอยู่บนเรือที่มีขนาดความยาวเพียงแค่สามสิบเมตรเท่านั้นต่างกับหลัวเฟิงและปูตีที่มีรูปร่างเล็กกว่ามากณนี่มัน ดวงตาของหลัวเฟิงเบิกกว้าง เรือลำนี้ใหญ่กว่ายานอวกาศของอัศวินเก้าดาบที่เราเคยโดยสารในตอนนั้นเสียอีก หลัวเฟิงตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ ไม่ต้องตกใจไปศิษย์น้องสามอาจารย์เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดของจักรวาลกฎการกำเนิดต่างๆไม่อาจส่งผลใดๆต่อท่านได้ เจ้าเองก็น่าจะรับรู้ได้ว่ารอบๆตัวของท่านอาจารย์ไม่มีกฎการกำเนิดต่างๆเลย ปู่ตียิ้มให้กับหลัวเฟิงและกล่าวต่อว่า อาจารย์สามารถควบคุมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่รอบๆตัวเขาได้อย่างเต็มที่มันเหมือนกับกฎในจักรวาลล้วนต้องเชื่อฟังเขาคล้ายกับเขาเป็นเจ้านายของพวกมัน ในบางพื้นที่กฎของจักรวาลต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านอาจารย์สั่ง หากท่านอาจารย์สั่งว่าไฟสามารถแช่แข็งคนจนตายได้มันก็จะเกิดขึ้น หากท่านสั่งว่าชีวิตนับไม่ถ้วนจงสิ้นอายุขัยและควรตายพวกเขาก็คงจะตายกันหมด หากท่านสั่งว่าดวงดาวจะดับสูญและส่องแสงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น หรือหากท่านอาจารย์บอกว่าขีดจำกัดของความเร็วแสงเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นสิบเท่าพื้นที่แห่งนี้ก็จะยอมให้ขีดจำกัดของความเร็วแสงเพิ่มเป็นสิบเท่า กฎของจักรวาลล้วนเชื่อฟังท่านอาจารย์ทั้งหมด ในพื้นที่ของเขากฎการกำเนิดต่างๆนั้นไร้ประโยชน์เขาสามารถควบคุมได้ทุกอย่างปูตีเผยรอยยิ้มขณะมองดูหลัวเฟิงตกตะลึง นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่กฎของจักรวาลล้วนต้องเชื่อฟังเขา ในจักรวาลอันกว้างใหญ่แห่งนี้ทุกสิ่งล้วนขึ้นอยู่กับกฎของจักรวาลยกเว้นเฉพาะกับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังพวกเขาสามารถอาศัยความแข็งแกร่งของพวกเขาทำสิ่งที่ขัดต่อกฎของจักรวาลได้ แต่ความสามารถนี้ใช้ได้เฉพาะกับพื้นที่รอบๆตัวเขาเพียงเท่านั้นเพราะท้ายที่สุดแล้วหากคนคนหนึ่งทำเรื่องที่ขัดต่อกฎของจักรวาลอย่างแท้จริงนั่นคือการฆ่าตัวตาย อันที่จริงจากทฤษฎีดังกล่าวการทำเช่นนี้หมายความว่าเขาสามารถสังหารนักรบนับไม่ถ้วนได้อย่างง่ายดายหากเขาต้องการ อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบกับปรมาจารย์จักรวาลที่สามารถควบคุมพื้นที่เวลาได้ แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเช่นนี้ก็ยังพบว่าเป็นการยากที่จะฆ่าพวกเขาปูตีอธิบาย หลัวเฟิงรู้สึกตกตะลึง เมื่อฟังคำอธิบายมันทำให้เขามีมุมมองแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ในอดีตเขามุ่งมั่นกับการเป็นจักรพรรดิหรืออัศวิน ทว่าบัดนี้หลัวเฟิงมีความปรารถนาที่จะเป็นปรมาจารย์จักรวาลอย่างแรงกล้า ทหารที่ไม่ต้องการเป็นนายพลไม่ใช่ทหารที่ดีแต่จะมีสักกี่คนที่สามารถไปได้ไกลกว่านั้นเช่นเดียวกับบรรดาเหล่าอัจฉริยะทุกคนล้วนมีความทะเยอทะยานและความฝันแต่หลายคนต้องจบลงเพียงแค่นั้น ตอนนี้หลัวเฟิงมีศิษย์พี่สองคนที่เป็นปรมาจารย์จักรวาลและอาจารย์ของเขาก็เป็นการดำรงอยู่ที่เหนือขึ้นไปกว่านั้น การรับฟังพวกเขาพูดก็เหมือนกับการได้ยินความลับระดับสูงสุดเกี่ยวกับจักรวาล ด้วยขนาดความสูงเก้าปีแสงแบบนี้หากไม่ได้มากับข้าก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ ชายชราที่สูงตระหง่านราวกับขุนเขานั่งขัดสมาธิอยู่บนเรือขณะชี้ไปรอบๆพร้อมกับพูดขึ้น มีข้าคอยแนะนำเจ้าจะเห็นทั้งหมดได้ภายในครึ่งวัน จงดูให้ดี หลัวเฟิงกลั้นหายใจขณะนั่งฟังอยู่บนเรือ ความเร็วของเรือนั้นเร็วเกินกว่าความเร็วแสงอันที่จริงตามทฤษฎีแล้วพวกเขาควรจะเข้าสู่จักรวาลทมิฬแต่มันกลับไม่เกิดขึ้นเนื่องจากชายชราได้กำหนดขีดจำกัดความเร็วเฉพาะรอบๆตัวเรือซึ่งขัดต่อกฎของจักรวาลนี้เป็นสิ่งที่ผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่ทำได้ และที่แปลกประหลาดก็คือหลัวเฟิงยังคงมองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจนด้วยอัตราความเร็วระดับนี้ อย่างไรก็ตามหลัวเฟิงไม่สามารถเข้าใจได้เลย ทุกอย่างขัดกับสิ่งที่เขาเคยรู้มาแต่เขาก็ยังดูอย่างระมัดระวัง ในหอคอยแห่งดวงดาวอันกว้างใหญ่แห่งนี้ พื้นที่ต้องห้ามมีสัดส่วนน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดและพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดคือพื้นที่บริเวณเสาที่ชี้ขึ้นไปบนฟ้าด้วยขนาดความสูงเก้าปีแสง เสาแต่ละต้นมีรูปสลักทอดยาวต่อกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและมีความซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อพวกมันเปล่งประกายด้วยแสงสีทองทั้งหมดช่วยพยุงหอคอยเอาไว้และรอบๆมีสมบัติรูปร่างประหลาดอื่นๆล้วนมีพลังมหาศาลนอกเหนือจากนั้นยังมีผนึกดวงดาวโคจรอยู่รอบๆเปรียบเสมือนแกนลูกเหล็กของจักรยานที่ล้อมรอบเสาแต่ละแห่ง เสาทุกต้นเป็นโครงสร้างทั้งหมดของหอคอยและมีดวงดาวโคจรอยู่จำนวนนับไม่ถ้วน รูปสลักกฎการกำเนิดขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าปกคลุมไปทั่วเสาที่ทะลวงผ่านขึ้นไปบรรจบกันรายล้อมไปด้วยดวงดาวมันเกือบจะดูคล้ายกับเครื่องจักรที่ก่อตัวขึ้นกลายเป็นหอคอยที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก รูปสลักกฎการกำเนิดเหล่านี้หลัวเฟิงกลั้นหายใจ แม้ว่าข้าจะใช้เวลาหลายปีไม่รู้จบและความพยายามมากมายนับไม่ถ้วนในการสร้างมันขึ้นมา เสียงของชายชราดังขึ้น แต่ในระหว่างกระบวนการนั้นมีการเปลี่ยนแปลงพิเศษเกิดขึ้นซึ่งอยู่เหนือการควบคุมของข้าแม้ข้าจะไม่เข้าใจแต่นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของจักรวาลหลัวเฟิงเจ้าสามารถรับรู้ได้ถึงหอคอยทั้งหมดหรือไม่ ครับหลัวเฟิงพยักหน้า ผมรับรู้ได้ทุกอย่างหลังจากที่ผมตื่นขึ้น ผมรับรู้ได้ถึงผนึกดวงดาวราวกับสามารถคว้าพวกมันมาได้ง่ายๆผมสามารถเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามมากมายแต่สำหรับการควบคุมหอคอยทั้งหมดผมยังคงรู้สึกเหมือนกับกำลังเผชิญหน้ากับภูเขาที่ไม่อาจขยับเขยื้อนได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เด็กน้อย พลังของหอคอยนั้นไม่มีที่สิ้นสุดชายชราผู้สูงตระหง่านหัวเราะล่า เจ้ายังคงอ่อนแออยู่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะควบคุมมันได้ ลำพังเพียงแค่ใช้งานชุดเกราะระดับสูงสุดความแข็งแกร่งทางกายภาพต้องถึงหนึ่งร้อยล้านเท่าในระดับผู้ครองดาวแล้ว โดยปกติมีเพียงอัศวินเท่านั้นที่สามารถไปถึงขีดจำกัดนั้นได้ ถ้าเจ้าพัฒนาไปถึงระดับอมตะเจ้าจะกลายเป็นตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิที่ทรงพลังอย่างแน่นอน เมื่อเจ้าฝึกฝนเทคนิคก้าวมรณะในภายหลังเจ้าจะคล้ายกับสิ่งมีชีวิตรูปแบบพิเศษและสามารถใช้ชุดเกราะภัยพิบัติได้ อย่างไรก็ตามหอคอยแห่งดวงดาวนั้นแข็งแกร่งกว่าชุดเกราะหลายร้อยเท่า ตอนนี้เจ้ายังอ่อนแอเกินไป การกระตุ้นและควบคุมหอคอยแห่งนี้ทำได้ยากอย่างไม่น่าเชื่อต้องรอให้เจ้ามีความแข็งแกร่งเพียงพอเสียก่อน หากเจ้าสามารถควบคุมมันได้อย่างเต็มรูปแบบมันจะเป็นประโยชน์สำหรับเจ้าอย่างหาที่เปรียบมิได้
เอาละครับ ก็จบไปอีกตอนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนจะฟังกันเข้าใจหรือเปล่า ผมก็พยายามแปลอย่างดีที่สุดแล้วนะครับ หากชื่นชอบยังไงก็ช่วยสนับสนุนสารอาหารเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับ ขอบคุณครับ